ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง YouTube Channel ไอปื๊ดนะครับ วันนี้ผมจะมา พาเพื่อนๆไปทำต้มยำปลานิลนะครับ ว่ารสชาติมันจะเด็ดยังไง หรือจะเป็นยังไงนะครับ มีวิธีการทำแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำกันเลยครับ ไปเลย พอน้ำเดือดแบบนี้แล้วนะครับ นี่คือเครื่องปรุงของเรานะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ใส่ลงไป ครับ พอปลาเริ่มสุกนี่ลองชิมดูนะครับ จะออกรสชาติเค็มนิดๆนะครับ ไม่ถึงกับเค็มมากครับ คือเผื่อเราไปปรุงโดยการใส่น้ำปลานิดนึง คือผมจะไม่ใส่ไปในหม้อนะครับ เดี๋ยวจะไปตักไปปรุงข้างนอกครับผม เสร็จแล้วครับปลานิลต้มของเรานะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
แต่ที่เหลือคือเราต้องมาปรุงอีก คือยังไม่เสร็จสักทีเดียว นะครับ ก็ จะมาปรุงโดยใส่พริกนะครับ นี่นะครับ พริกขั่วกับพริกสดนะครับ ใส่ลงไปแล้ว มะนาวนะครับ บีบลงไปเลย ชอบรสชาติแบบไหน จัดไปครับ เปรี้ยวแน่นอน ยอด ครับ ข้อดีของการปรุงแยกแบบนี้ก็คือ ถ้าเกิดมีเด็กมีอะไรอย่างเงี้ยครับ จะทานได้เหมือนกัน ผมลองชิมดูก่อน เปรี้ยว ขาดเค็มนิดหน่อย เติมน้ำปลาลงไปครับ 1 ช้อน เปรี้ยวเค็มพอดี ก็ใส่ผักลงไปครับ ผักชีฝรั่งนะครับผม แล้วก็ ผักชี แล้วก็ต้นหอมนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ เพิ่มความอร่อยหอม แล้วก็คนๆให้มัน แอบๆข้างๆเนี่ยครับ นี่ครับ โอเคก็จะประมาณนี้ครับ ก้างปลานี่แต่มันมีเนื้ออยู่นะครับที่ผมซื้อมาแล้วผม เอาเนื้อไปทำกับข้าวเมนูอย่างอื่นเดี๋ยวรอชมกันเลยครับ ครับผม สวัสดีครับเดี๋ยวติดตามมันว่ารสชาติจะเป็นยังไง